ฟีเจอร์เด็ดซัมซุงเปิดหน้าจอมือถือให้เท่ๆ คูลๆ แบบนี้ ทำยังไงมาดูกัน ก่อนอื่นเลยเราต้องมีแอป Good Lock โดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Galaxy Store เข้าไปแล้วพิมพ์ค้นหาว่า Good Lock หน้าตาแบบนี้กดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลย ติดตั้งเสร็จแล้วกดเข้าแอป Good Lock แล้วเลื่อนลงมาหาฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Wonderland เจอแล้วกดติดตั้งที่ปุ่มทางขวาได้เลย ติดตั้งเสร็จแล้วกดเข้า Wonderland จากนั้นกด Continue แล้วกดอนุญาตทั้งหมด เข้ามาแล้วกดที่ Create Your Different Lock Screen Effect แล้วกดเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างใหม่ จากนั้นกดปุ่มเลือกรูปภาพทางซ้ายล่าง แล้วกดเลือกรูปภาพฝั่ง Lock Screen เข้ามาแล้วเลือกรูปภาพ Wallpaper ได้ตามต้องการเลย เลือกเสร็จแล้วกด Close ต่อมาเราจะเลือกเอฟเฟกต์เปิดหน้าจอ โดยกดปุ่มที่ สอง จากซ้ายล่าง เข้ามาแล้วจะมีเอฟเฟกต์เปิดหน้าจอให้เลือกมากมาย ชอบแบบไหนให้แตะเลือกได้ตามต้องการ แล้วกด Close ได้เลย ต่อมาให้เข้าปรับแต่งรายละเอียด โดยกดปุ่มที่ สอง จากขวาล่าง จะมีให้ปรับแต่งความเร็วลักษณะของเงาและลักษณะของเอฟเฟกต์ปรับแต่งเสร็จแล้วกด Close ได้เลย แล้วเรายังสามารถดูตัวอย่างเอฟเฟกต์ที่เราตั้งไว้ โดยกดปุ่ม Screen Off และ On เมื่อเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วให้กด Save ที่ปุ่มขวาล่างสุด แล้วกด Save ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งค่าใหม่ จากนั้นให้กด Set as Wallpaper แล้วกด Lock Screen เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งค่าทั้งหมดแล้ว ลองเปิดปิดดูก็จะได้เอฟเฟกต์เปิดหน้าจอตามที่เราตั้งค่าไว้เลย ดูเทคนิคดีๆเพิ่มเติมได้ที่คลิปวิดีโอในแคปชั่นนะครับ